ชาวลัคนาราศีมังกร สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหรพัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรลูกอาจารย์พัฒนานะคะ คลิปนี้เราพูดถึงดาวจันทร์โดยเฉพาะค่ะ มาดูกันว่าในช่วงวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวจันทร์จะส่งผลต่อชีวิตและอารมณ์ของท่านอย่างไรบ้าง ก่อนที่เราจะเข้าสู่คำพยากรณ์ เรามาทำความรู้จักกับดาวจันทร์สักนิดนะคะ ดาวจันทร์เป็นดาวที่สำคัญมากในทางโหราศาสตร์ เพราะเป็นดาวแห่งอารมณ์และความรู้สึก ควบคุมการใช้ชีวิตประจำวัน ความสัมพันธ์กับผู้หญิงในชีวิต และเรื่องราวที่เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับครอบครัว สิ่งพิเศษของดาวจันทร์คือโคจรเร็วมากค่ะ เปลี่ยนราศีทุก สองถึงสาม วัน ทำให้อารมณ์และความรู้สึกของเราเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย เอาละค่ะ มาดูกันเลยว่าลัคนาราศีของท่านจะได้รับผลกระทบจากดาวจันทร์อย่างไรบ้าง วันที่ สิบหก พฤศจิกายน ดาวจันทร์สถิตณราศีกัน ตรงกับเรือนที่เก้าค่ะ ช่วงนี้ท่านอาจจะต้องอยู่ห่างไกลจากผู้หญิงที่ใกล้ชิดในชีวิตนะคะ อย่างเช่นต้องอยู่ห่างจากคุณแม่ห่างจากภรรยา หรือว่าจากลูกสาวหรือว่าพี่สาวน้องสาว ซึ่งอาจจะเป็นเพราะการเดินทาง การย้ายที่อยู่ หรือว่ามีสถานการณ์ที่ทำให้ต้องแยกจากกัน ซึ่งก็ทำให้ท่านรู้สึกคิดถึงรู้สึกห่วงใยค่ะ นอกจากนี้ในช่วงนี้ความเชื่อหรือว่าอุดมการณ์ของท่านก็มีเกณฑ์จะเปลี่ยนแปลงนะคะ ท่านอาจจะเปลี่ยนแนวความคิด หรือว่าเปลี่ยนมุมมองในเรื่องศาสนาเรื่องปรัชญาชีวิต หรือว่าเป้าหมายในการดำเนินชีวิตค่ะ ท่านจะมองเห็นโลกในมุมมองใหม่จากประสบการณ์ใหม่ๆที่ท่านได้รับค่ะ นอกจากนี้มีข่าวดีก็คือว่าท่านมีเกณฑ์จะได้รับการสนับสนุนหรือว่าได้รับการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งจากผู้หญิงที่มีอิทธิพลนะคะ ซึ่งก็จะช่วยให้ท่านก้าวหน้าในหน้าที่การงานค่ะ วันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ดาวจันทร์สถิตณราศีตุล ตรงกับเรือนที่สิบค่ะ ช่วงนี้ท่านจะมีความสัมพันธ์กับประชาชนหรือว่ากับคนจำนวนมากนะคะ ท่านจะเป็นที่รู้จักได้รับความนิยมจากคนทั่วไป โดยเฉพาะผู้หญิงจะชื่นชอบและให้การสนับสนุนท่านค่ะ และท่านก็จะมีโอกาสได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ ผู้คนหรือว่าการบริการประชาชนนะคะ ซึ่งท่านก็จะได้รับเกียรติได้รับการยอมรับจากสังคม อาจจะได้รับการแต่งตั้งในตำแหน่งสำคัญ ได้รับรางวัล ได้รับการยกย่อง หรือว่าเป็นที่เคารพนับถือจากเพื่อนร่วมงานแล้วก็คนรอบข้างค่ะ ทั้งนี้การตัดสินใจสำคัญของท่านในช่วงนี้จะได้รับอิทธิพลจากผู้หญิง เช่นจากคุณแม่หรือว่าจากภรรยานะคะ และความสำเร็จในการงานก็จะมาจากการสนับสนุนหรือว่าคำแนะนำของผู้หญิงที่มีอิทธิพลในชีวิตของท่านค่ะ วันที่ ยี่สิบ กับ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ดาวจันทร์สถิตณราศีพิจิก ตรงกับเรือนที่ สิบเอ็ด ค่ะ ในช่วงนี้ท่านจะเป็นที่ชื่นชอบเป็นขวัญใจของผู้คนนะคะ โดยจะมีเพื่อนฝูงที่เป็นผู้หญิงเป็นหลักค่ะ ผู้หญิงจะรู้สึกสบายใจที่จะมาเล่าปัญหาส่วนตัวกับท่านนะคะ ที่สำคัญก็คือช่วงนี้ท่านจะได้รับเชิญให้เข้าร่วมกิจกรรมสังสรรค์ต่างๆอยู่บ่อยครั้งค่ะ ซึ่งก็จะนำไปสู่โอกาสใหม่ ท่านจะได้รับประโยชน์จากการเข้าสังคม อาจจะได้งานหรือว่าได้โอกาสทางธุรกิจจากเพื่อน หรือว่าได้ข้อมูลสำคัญ ได้คำแนะนำที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะจากผู้หญิงหรือคนที่อายุน้อยกว่านะคะ ก็ขอให้ท่านใช้เสน่ห์ในการเข้าสังคม เป็นประโยชน์ในการสร้าง connection เป็นประโยชน์ในการขยายธุรกิจ และก็ขอให้รักษาความสมดุลระหว่างการให้และการรับค่ะ วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ดาวจันทร์สถิตณราศีธนู ตรงกับเรือนที่ สิบสอง ค่ะ ช่วงนี้ท่านอาจจะกลายเป็นเป้าของการวิจารณ์โดยไม่คาดคิดนะคะ โดยเฉพาะจากผู้หญิงรอบตัว อาจจะมีคนเข้าใจผิดในสิ่งที่ท่านทำหรือว่าไม่ได้ทำ แล้วท่านก็ถูกใส่ร้ายโดยไม่รู้สาเหตุค่ะ เรื่องความรักก็มีความซับซ้อนอยู่ค่ะ อาจจะมีคนแอบรักท่านแต่ว่าไม่กล้าบอก หรือท่านอาจจะเข้าไป รู้เรื่องความลับในหัวใจของคนใกล้ชิด ซึ่งทำให้ท่านรู้สึกปวดหัว รู้สึกกังวลใจค่ะ นอกจากนี้ก็มีเกณฑ์ว่าท่านอาจจะได้รู้จักกับผู้หญิงที่อยู่ในสถานการณ์ยากลำบาก เช่น คนที่กำลังป่วย คนที่กำลังมีปัญหา หรือคนที่กำลังซ่อนตัวจากสายตาของผู้คน ซึ่งสถานการณ์เหล่านี้ก็จะช่วยเปิดมุมมองชีวิตของท่านให้กว้างขึ้นค่ะ ทั้งนี้ในช่วงนี้จิตใจของท่านอาจจะรู้สึกเหงารู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ แต่นี่ก็คือโอกาสที่ให้ท่านได้เรียนรู้การปล่อยวาง เรียนรู้การให้อภัย ซึ่งประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้จะกลายเป็นปัญญาชีวิตให้กับท่านค่ะ วันที่ ยี่สิบห้า กับ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ดาวจันทร์สถิตณราศีมังกร ตรงกับเรือนที่หนึ่งค่ะ ช่วงนี้ท่านจะเป็นที่รู้จักมักคุ้นของคนจำนวนมาก โดยเฉพาะผู้หญิงจะรู้สึกสบายใจที่จะเข้ามาคุยด้วยกับท่านนะคะ ท่านมีเสน่ห์ในการเข้าสังคม และผู้คนมักจะจดจำท่านได้ง่ายค่ะ นอกจากนี้มีเกณฑ์ว่าผู้หญิงในครอบครัวหรือผู้หญิงที่ใกล้ชิดจะมีอิทธิพลต่อท่านอย่างมาก อาจจะเป็นคุณแม่ คุณยาย หรือว่าพี่สาวน้องสาวที่เป็นแกนหลักของครอบครัวนะคะ และท่านจะได้รับการดูแลแบบเอาใจใส่เป็นพิเศษจากผู้หญิงหลายคนค่ะ ทั้งนี้ความเป็นอยู่ของท่านก็ดูจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เช่นท่านอาจจะย้ายที่อยู่เปลี่ยนงานหรือว่าเปลี่ยนสภาพแวดล้อมค่ะ สำหรับสุภาพสตรีช่วงนี้ขอให้ดูแลสุขภาพให้ดีค่ะ เพราะร่างกายดูจะอ่อนไหวมากกว่าปกติ อาจจะมีปัญหาเรื่องฮอร์โมนหรือว่าความเครียดที่ส่งผลต่อสุขภาพ ขอให้ดูแลตนเองอย่างสม่ำเสมอนะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กับ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ดาวจันทร์สถิตณราศีกุม ตรงกับเรือนที่สองค่ะ ช่วงนี้ฐานะการเงินของท่านดูจะขึ้นขึ้นลงลงไม่ค่อยคงที่ค่ะ ท่านอาจจะต้องใช้ความพยายามมากในการหาเงิน หรือว่าต้องทำงานหลายอย่างพร้อมกัน เพื่อให้รายได้เพียงพอกับค่าใช้จ่ายนะคะ เพราะมีเกณฑ์ว่าท่านจะมีภาระทางการเงินเกี่ยวกับผู้หญิง อาจจะต้องให้เงินเลี้ยงดู คุณแม่ หรือว่าช่วยเหลือพี่สาว ช่วยเหลือน้องสาว หรือรับผิดชอบค่าใช้จ่ายของหลายๆคน ทำให้ท่านรู้สึกว่าเงินไม่เพียงพอค่ะ อย่างไรก็ตามท่านมีโอกาสได้รับรายได้จากผู้หญิง หรือจากการค้าขายที่เกี่ยวข้องกับความต้องการของผู้หญิง เช่น เครื่องสำอาง เสื้อผ้า อาหาร หรือสินค้าที่ใช้ในครัวเรือนค่ะ นอกจากนี้ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับน้ำจะเป็นประโยชน์เป็นมงคลสำหรับท่านนะคะ เช่น ขายเครื่องดื่ม ทำความสะอาด หรือว่าธุรกิจที่ต้องใช้น้ำในการดำเนินงาน ซึ่งจะช่วยให้การเงินของท่านมีเสถียรภาพมากขึ้นค่ะ และวันที่ ยี่สิบเก้า กับ สามสิบ พฤศจิกายน ดาวจันทร์สถิตณราศีมีน ตรงกับเรือนที่สามค่ะ ช่วงนี้ท่านจะมีการเดินทางบ่อย มีการเปลี่ยนแปลงสถานที่ เปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อม ท่านไม่ชอบอยู่กับที่ค่ะ น่าจะมีการย้ายที่อยู่ เปลี่ยนที่ทำงาน หรือว่าปรับเปลี่ยนบรรยากาศรอบตัวใหม่นะคะ นอกจากนี้มีแนวโน้มว่าท่านจะมีการติดต่อกับผู้หญิงเป็นหลัก มีเครือข่าย มีเพื่อนฝูงที่เป็นผู้หญิงมากมาย หรือว่ามีผู้หญิงชอบมาปรึกษาเรื่องส่วนตัวนะคะ ทั้งนี้ท่านยังเก่งในการเขียนข้อความที่สื่อถึงอารมณ์ความรู้สึกได้ดีค่ะ ท่านสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆได้อย่างรวดเร็ว ท่านเก่งในการมองเห็นช่องทางรายได้ใหม่ๆ และรู้จักใช้เครือข่ายคนรู้จักสร้างโอกาสทางธุรกิจได้ดีค่ะ สุดท้ายนี้หากท่านต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับการพยากรณ์ดาวจันทร์ลัคนาราศีอื่นๆ สวัสดีค่ะ